ผู้ใดอะไรน้องก้นรถไถน่ะบาท <laughs> โอ้โกแขกซะแนวตัวนั้น เอา เอารถไถกับคนไถสิเร็วกว่ากันเอา เอาเล็กเล็กก็ไป เล็ก เอาว่าจะไถรถไถไถคนละบาทเอาเอา โอ้แน่นอนนี่เลยเจ้านี่ คักเถอะวะ คักเถอะวะ คักแท้คือคักแท้ มึงเอารอดที่จะได้แต่ละคลิปน่ะ ฝากกันเด้อซุ่มมันมาดูคลิปน่ะนะฝากแน่ ที่เขาจะถ่ายได้แต่ละคลิปมึงเอารอดนี่ มาหาดูคลิปเขาไปลงซื่อๆนั่น สวัสดีครับผม มาครับมาครับคลิปนี้ยังอยู่กับทีมงานไร่บุญรอดอยู่นะครับผม คลิปนี้ผมสิพามาชม จอห์นเดียร์ หกศูนย์เก้าห้า บี เก้าสิบห้า แรงม้าพลังเทอร์โบกับหาง ยี่สิบ จาน ของค่าย สีกำแพงแสนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะใช่แหละ โอ้ พ่อก็จวดเถอะพ่อ คลิปนี้พ่อครับครับ สแกนไงครับ สแกนไงครับเองครับ ลูกน้องเอาไป เฮ็ดแนวอื่นนะครับ วันนี้พ่อแล้วว่าเอารถมาครับแบบชิวๆเล่นมาสั่น ขี่หางพ่วน น้ำดากจอนเดียนะครับคุณ ผมว่าโอ้สองคันเลยครับงาม เป็นอะไรที่ เขียวอลามงามตามากเลยนะครับเจ้ายักษ์เขียวนี่ เรื่องความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับยักษ์เขียว อู้จวดจวดจวด เดี๋ยวถามมันกลับมาก่อนครับผม เป็นไงครับ รถเพิ่นมีแต่คันใหญ่ๆ เฮ้ย เห็นไหม ผู้มักยักษ์เขียวก็มักนะครับผู้มัก สีส้มก็มักผู้มักสีแดงก็มักผู้มักสีน้ำเงินก็มักนะครับ คือว่าล่ะครับมักไผมักมัน ฮะแต่ว่าคลิปนี้เราอยู่กับ หกศูนย์เก้าห้า บี ก่อนนะครับหางยี่สิบจาน ของสีกำแพงแสนนะครับผม หางพรวนใบจัก นี่ครับไถหางซับมุก ไปน้ำแปรไปพร้อมกับชืดแน่จักหน่อยนะครับเพราะมันเป็นแปลงดินทรายนะครับ เอา โอ้พ่อครับเองเลย เออรถเพิ่นมีมิชลินเบิดทุกคันเด้ ทีมงานไร่บุญรอดนะครับ โอ้ไปแล้วครับ โอ้ได้การได้การ <laughs> โอ้ย อืดเลยแล่นน้ำแล่นน้ำยากเลยครับ โอ้ อันนี้เท่าแก่ใหญ่ครับเอง โอ้ได้การเนี่ยนะครับผมนวดหุบเลย หักหักหักอย่างให้หลายลงไปข้างล่างมาแล้ว เดี๋ยวไถแล้วแล้วเพื่อนก็จะมาตีแนวปลูกเลยนะครับนี่ ปลูกอ้อยนะปลูกอ้อยไม่เป็นปลูกมัน โอ้ไปไกลแล้ว นี่ครับผมย่อมหางอันนี้ละ แลนบ่ทันครับมันแลนเร็ว เพราะว่าค่ายใดนะครับ มันต้องแลนไว้ครับมันยังดินยังนวล แต่ว่าไข่แน่แปลงนี่บ่ไงครับพันไถขึ้นใหม่ๆอยู่ หาครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศของการ ไถหางพรวนยี่สิบจาน กับจอห์นเดียร์ หกศูนย์เก้าห้า บี เลยนะครับผม มาแล้วครับผมใกล้เสร็จแล้วแล้วครับ โอ้แล่นได้เร็วครับ ยี่สิบสองจานครับ แต่ว่าผู้ใดแล่นน้ำก้นรถไถน่ะบาท <laughs> โอ้โกแขกซะแนวตัวนั้น เอา เอารถไถกับคนไฟสิเร็วกว่ากันเอา เอาเล็กเล็กก็ไป เล็ก เอาว่าจะไทยรถไถไทยคนละบาทเอาเอา โอ้แน่นอนนี่เลยเจ้านี่ คักเถอะวะ คักเถอะวะ คักแท้คือคักแท้ มึงเอารอดที่จะได้แต่ละคลิปน่ะ ฝากกันเด้อซุ่มมันมาดูดคลิปน่ะนะฝากแน่ ที่เขาจะถ่ายได้แต่ละคลิปมึงเอารอดนี่ มาหาดูดคลิปเขาไปลงซื่อๆนั่น ระวังไว้เด้อเตือนหลายเทื่อแล้วดิ ถ้ายังบ่เลิกเดี๋ยวจะเจอดี อ่ะเดี๋ยวเราไปชม ไอ้ จอห์นเดียร์หกศูนย์ เก้าห้า บี ต่อนะครับผม โอ้เริ่มฮ้อนแล้วครับแดดก็ได้ ทางพุ่นน่าจะแล้วแล้วล่ะทางพุ่นเหนืออีกห้อยหนึ่งนะครับ เอาแล้วรถไถบัตร ฮะมาแล้วมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว นะครับมึงอีกห้อยเนาะ โอ้ได้การนะครับผมเก้าสิบห้าแรงมา พลังเทอร์โบตู้ แอล วี ไอ พี เอาโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปทายขั้นใดไปทายอยู่ใส่ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมได้ไหมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ